ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของครูณิชา วันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้เลขตัวชอบ เก้าแปด สองห้าแปด เก้าหก ห้าหก และ แปดหก ชุด สาม ตัว ห้าเก้าแปด และ หกเก้าแปด ตัวกัน เก้าเก้า และ แปดแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย ครูณิชา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ